เชิญครับเชิญครับ
เป็นการชุลมุนอย่างยิ่ง
เบาหวิวครับประมาณสิบกว่าลูกนะครับเบาหวิว เบาหวิว
ชื่อเบาวิวตัวเบลอเลยตุ้ยเรียกเบาวิว ป้าหมอถ่ายกับยีราฟไหม ป้าหมอถ่ายไหมถ่ายไหม
โอ้ทำได้ไหมฮะ จะกลับแล้วครับ ครับเชิญครับ
มันเลียหัว
อ้วนลุกครับอ้วนครับ เป็นตุ๊ดป่ะวะเนี่ย โอเค โอเค อ้วนอ้วนเลย
ไม่เป็นไร
ไหนพี่
ถึงจะอ้วนแต่หน้าตาสูสีนะ
อ้าว
แม่อัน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 
เชิญข้างบนเลยครับข้างบนครับ
แม่อัน
เดี๋ยวครับใจเย็นครับ รีบถือโอกาสตอนนี้ครับเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำการแสดงก็จะไม่ได้ถ่ายแล้วครับเย็นเลยครับ
ขอไว้นางค่ะ
เย็นเหนื่อยครับเย็นเหนื่อยเย็นเหนื่อยเจอกันอย่างเดียวนะฮะ มาวนเวียนกันให้พอเลยตอนนี้เร็วๆเร็วๆใครถ่ายแล้วก็ออกให้คนอื่นถ่ายบ้างนะ
พูดอย่างนี้แหละเขาจะเข้าไปถ่าย
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
เหมือนแลบลิ้นน่ะ
ลุกครับลุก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 เออเอาดิยัง
ป้าหมอป้าหมอ ป้าหมอยังไม่ได้ถ่ายเลยป้าหมอป้าหมอ ขอป้าหมออีกรูป ตูดเปียกไปหมดแล้วเปิ้ล
อ่ะเร็วเร็วเร็วลงสุดท้าย
ป้าหมอยังไม่ได้ถ่าย ได้ค่ะพี่ค่ะ
แม่ไขข้อ
แม่แม่แม่
ตามมาเร็วหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะข้างหน้าบาง ข้างหน้าบางค่ะ
ครับเข้าแล้วออกนะครับเข้าแล้วออกครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ สองนาทีครับ
ก็หลายรอบแล้วมั้ง
ครับ
ไม่ได้เก็บเมมไว้
ครับครับเข้าแล้วออกครับยังไม่ต้องออกก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ยีราฟอยู่ข้างหลังไง
ไม่ใช่พูดถึงไอ้ตุ้มมันให้อาหารยังไงใช่ไหมลูก
มันไม่ให้มันกลัว
เวลาอีกนิดเดียวครับ
นี่แขน
คนเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถ่าย
การครับการครับการดูน้องครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับเจอกันครับ บ๊ายบาย
ตอนไอ้ตุ้ย มิวสิกมาเลยครับมิวสิกมาเลยครับ
ดูถ่ายรูป
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่เห็นหน้าใครเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
โอ้ยไปรถไม่ต้องวิ่งเลย
ไม่ต้องตามเลย ไม่ต้องตามเลย
เดี๋ยวไปเวทีไม่ทันนะครับ โอ้ยแหลมเลยเจอกัน ตี๋ขึ้นรถลูกตี๋
ตุ้ยสู้
โอเคครับไป
ดูทุกรอบเลยปะเนี่ย
แน่นอน
เราทุกรอบเลยปะ
ใช่ ไม่มองฝั่งอยู่ฝั่งขวานะ ขวาของตุ้ยนะ ขวาของตุ้ย
ไม่รู้เลยมั้งใส่เสื้ออย่างเงี้ย
ดูสแตนเลยแปลอักษรสวยงามวันนี้สวยมาก
วันนี้มากี่ร้อย
สองร้อย
ขอเท้าหน่อยนะครับ
ตุ้ยมากกว่าสองร้อยพันเลย เอ้า